ตาเนี่ย คือแสดงความกตัญญูต่อผู้ที่กระทำอุปการะ ต่อเราในครั้งก่อน ครั้งก่อน เขากระทำอุปการะต่อเราแบบไหนเราทราบดี เพราะเราเป็นลูก เขาเคยเลี้ยงดูเคย ป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนน้ำนมนะ เพราะว่าแม้แต่น้ำนมโยมทราบไหมมันเหมือนพ่อแม่กลั่นออกมาเป็นเลือด
ออกจากเลือด
พระเจ้าตัดน้ำนมของมารดาว่าเป็นโลหิต ตัดออกมาว่าเหมือน คำว่าโลหิตนี้คือน้ำนมแห่งมารดา น้ำนมแห่งมารดาก็เหมือนกับโลหิตของอริยวินัยนี้แหละ ที่พ่อแม่นะ ให้เรา จะบอกว่าเราโตจากโลหิตของพ่อแม่ก็ว่าได้ ฟังดูแล้ว น่าสงสารนะคนจะให้โลหิตเรามาเนี่ย คนที่อุตส่าห์ให้เลือดให้เนื้อเรามาเพื่อให้เรามีชีวิตอยู่ นั้นถ้าเรามีโอกาสเราก็ควรกระทำต่อท่านไม่ว่าจะอยู่ในเพศไหน ในช่วงไหนจังหวะไหน หรือไม่อาจจะไม่ต้องเกี่ยวด้วยช่วงเทศกาลก็ได้การกระทำบุญอุทิศให้กับ ผู้ล่วงลับ และ อีกอย่างหนึ่งก็คือให้แง่คิดว่า เราไม่ควรทำเรื่องแบบนี้ให้เป็นประเพณี ไม่ควรทำตามประเพณี เพราะว่าพ่อแม่เราเขาไม่ได้ตายตามประเพณี พ่อแม่ใครก็ตาม เขาไม่อยากตายตามอะไรทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นประเพณีหรืออะไร เป็นความทุกข์ ที่เขาต้องพรากจากคนที่รักไป นั้นถ้าเราจะทำบุญให้พ่อแม่ตามประเพณีเนี่ย ไม่อยากให้ใช้คำนี้อยากให้ใช้ว่า อยากจะทำบุญเพราะแสดงความกตัญญูต่อท่าน แสดงความกตัญญูต่อผู้มีอุปการะต่อเรา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้คำนี้เรามีโอกาสทำบ่อยๆนะปีหนึ่งอาจจะหลายรอบเลย จะนึกถึงท่านบ่อยขึ้นถ้า ทำตามประเพณีอาจจะคิดเป็นปีๆไป เดี๋ยวรอช่วงเทศกาลก่อนเดี๋ยวรอช่วงปีใหม่ก่อนอย่างเงี้ย เพราะเราคิดว่าจะทำบุญให้พ่อแม่ตามประเพณี จริงพ่อแม่ตายจากเรามันไม่ใช่ประเพณี มันเป็นความทุกข์ มันเป็นเรื่องที่ไม่อยากให้ใครมีไม่อยากมีประเพณีแบบนี้ ไม่มีใครอยากมีประเพณีแบบนี้ ถึงเราจะเพิ่งจากเราไปหรือจากเราไปนานแล้วก็ตามนะ ใครๆก็ไม่อยากมีประเพณีแบบนี้ ถ้าเกิดว่าปลุกท่านขึ้นมาบอกได้ท่านคงจะบอกว่า อย่าทำบุญให้ฉันตามประเพณีนะตามประเพณีนะแต่จงทำบุญให้ฉันเพราะแสดงความกตัญญู ลูกที่กตัญญูกตเวทิตาคุณต่อผู้มีพระคุณ อันนี้ที่ตรงก็ตรงตามที่พระพุทธเจ้าบัญญัตินะ คือหนึ่งเมื่อ